เดินรายการในช่วงกลุ่มพิธีการเปิด ได้ประดิษฐานถ้วยรางวัลพระราชทานทั้ง 3 ประเภท เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
กับเสียงจริงนะคะ ก็ขอเรียนเชิญคุณสมชาติเจริญสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Everflex จำกัดนะคะ ได้ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อกล่าวถึงที่มาที่ไปของงานนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสมชาติเจริญสุวรรณครับ ในนามของกรรมการผู้จัดการบริษัท Everflex จำกัดนะครับ มาดูความคิดของท่านแรงบันดาลใจ inspiration ของการผนึกกำลังครั้งใหญ่ในครั้งนี้อย่างที่อาจารย์ชิปได้บอกไว้ เรียนเชิญคุณสมชาติครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ พอดี VTR ที่เราเตรียมเนี่ยครับค่อนข้างเป็น VTR ที่บอกเล่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ผมขออนุญาตรัน VTR อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เสียงสดผมพูดเข้าไปแล้วกันนะครับ
เชิญครับ จะได้เรียนรู้ถึงความน่าสนใจของกาแฟและ Beverage Festival ในครั้งนี้เชิญครับ เชิญคุณสมชาติได้เลยนะครับ
ก็ จากจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปชิมกาแฟ ที่ทุกคนบอกว่าเป็นกาแฟที่มีคุณภาพนะครับ และคัดสรรมาเป็นอย่างดี จากผมคนที่ดื่มกาแฟบ้าง จากการที่ต้องเจอพูดคุยกับผู้ร่วมงานนะครับ และลูกค้า และแม้กระทั่งการหาสถานที่นั่งทำงานนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องของกาแฟเท่าไหร่นัก แต่สิ่งหนึ่งครับ ที่ผมเริ่มได้เห็นจากกาแฟหนึ่งแก้ว มันคือการบอกเล่าเรื่องราว ขบวนการคัดสรรนะครับ ตั้งแต่เกษตรกรจากไร่กาแฟเมล็ดพันธุ์ ขบวนการคั่วจนถึงผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบ และ กระทั่งมาถึงมือของบาริสต้านะครับ มันก็คือความพิถีพิถันและความตั้งใจของทุกกระบวนการโดยแท้จริง มันทำให้ผมเนี่ยเริ่มมีความซาบซึ้งในรสชาติของกาแฟและดื่มด่ำกับมันมากขึ้น วันนี้ครับ ในฐานะที่ผมมีโอกาสเป็นผู้จัดงาน โจทย์ของเรา คือจะทำยังไงที่จะนำเสนอสิ่งที่ผมได้เคยเห็นเข้าใจและรับฟังในวันนั้น ให้เข้าถึงท่านอื่น ๆด้วย นะครับ คนที่จะมาเข้าร่วมงานและได้สัมผัสของดีที่มีอยู่ จึงเกิดเป็นงานที่ชื่อว่า น่านเบเวอเรจเฟสติวัลนะครับ เพื่อรวบรวมองค์ประกอบที่สำคัญที่จะพาทุกคนไปเห็นด้วยกัน นะครับ งานที่จะนำผลงานเกียรติคุณของเกษตรกรผู้ที่อยู่ต้นน้ำ มาจัดแสดงให้เราได้รู้จักได้เห็นถึงความตั้งใจ ความสำคัญของคนที่อยู่เบื้องหลัง และรวมถึงกระบวนการต่างๆ กว่าจะมาถึงมือพวกเรา งานที่รวบรวมบาริสต้าผู้ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ และผ่านขั้นตอนต่างๆ เพื่อสรรสร้างสู่ขบวนการที่มีคุณภาพกาแฟ1แก้ว โดยเราจะมีการจัดการแข่งขันบาริสต้าชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน และการแข่งขัน Drip Battle และเรายังได้มองเห็นความสำคัญของเครื่องดื่มทุกประเภท เราจึงได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเครื่องดื่มเรื่องของม็อกเทลและค็อกเทลเจ้าของรายการ Bartender Mighty Mix เข้ามามีส่วนร่วมในงาน เพื่อให้งานน่าน Beverage Festival ครั้งนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ จากการโปรโมทตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ สิ่งที่พวกเราได้เห็นก็คือว่าการขับเคลื่อนของทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้อง แบบบูรณาการ มันน่าจะเป็นการ รวบรวมคัดสรรผู้ที่มีชื่อเสียงผู้ที่มีความสามารถระดับประเทศ หลากหลายความสามารถมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับนักกาแฟรุ่นใหม่ และคนที่สนใจในอุตสาหกรรมทางด้านกาแฟและเครื่องดื่ม มาครับ มาเจอกันในงานนี้ อันนี้ครับจะเป็น ในส่วนของ สิ่งที่พวกเรานะครับในฐานะผู้จัดต้องการสื่อนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนนำเสนอในวันนี้เองก็คือว่า VTR เนี่ยครับเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำนะครับ แรงบันดาลใจทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเอ่ยวันนี้ก็คือว่าถ้าเราย้อนหลังไปเมื่อสัก 3 เดือนก่อนนะครับ ที่ผมมีการนำเรื่องนี้มาปรึกษากับจังหวัดและมทรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่างานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดบุคคลที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับมทรนะครับ ที่เป็นแกนหลักสำคัญในการที่ขอพระราชทานถ้วยนะครับ เพื่อมาเป็นเกียรติ และก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่จัดงานร่วมกันจัดงานครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ แถมมทรยังได้มอบนะครับ การแข่งขัน Mighty Mix นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มทรเดิมเนินงานมานาน พอสมควรนะครับ มาอยู่ภายใต้การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ภายใต้หัวข้อของบาร์เทนเดอร์นะครับ และเราได้นำเอาเรื่องของบาริสต้านะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งยวดนะครับ จากชมรมกาแฟน่านนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดงานวันนี้ได้ ส่วนที่2นะครับที่ผมขออนุญาตกราบขอบพระคุณก็คือ ส่วนงานราชการในจังหวัดน่าน ภาคีนะครับ หน่วยงานเอกชนทั้งหมดนะครับ ซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ ผู้นำหน่วยต่างๆ และผู้อำนวยการนะครับ ท่องเที่ยวและเอกชนทั้งหมดนะครับ งานครั้งนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านจริงที่ร่วมมือร่วมแรงกันขนาดนี้นะครับ การจัดงานวันนี้ทั้งหมดมันเป็นภาพที่แสดงเห็นเลยว่าแต่ละท่านแต่ละส่วนมีศักยภาพขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันจะโชว์ให้เห็นในงานวันนี้ทั้งหมดนะครับ ผม กราบขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ ที่ทางคุณจ๊อบกับพี่จิ๊บได้เอ่ยถึงนะครับ งานวันนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่มีทุกท่านเหล่านี้ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับก็สุดท้ายแล้วครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจพวกเราผู้จัดงานและคนที่มาร่วมงานทั้งหมดก็ ขอบพระคุณมากๆครับจากใจผู้จัด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดความร่วมมือในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับ
ค่ะต้องขอบคุณคุณสมชาติเจริญสุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Everflex จำกัดนะคะเป็นผู้ประสานงานหลักแล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะนำทุกส่วนมาเกี่ยวข้องกันทำความร่วมมือแล้วเกิดงานในวันนี้ขึ้นค่ะ
ท่านเรียนคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ท่านผู้การตำรวจน่านท่านรองผู้การ มณฑลทหารบกที่38นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้อง จาก ภาคเอกชนทุกหน่วยงานซึ่งวันนี้ก็นำโดยท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับผู้แทนจากหอการค้าสภาอุตสาหกรรม นะครับรวมถึง พี่น้อง ที่เข้าร่วมประกวดนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในการเปิด การแข่งขัน Mighty Mix Bartender and Barista Thailand 2023 ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เมืองน่านนะครับเมืองเก่าที่มีชีวิตนะครับแล้วก็ เป็นเมืองแห่งกาแฟนะครับซึ่ง หลายปีก่อน น่านเราเคยส่งกาแฟ ไปให้หลายพื้นที่หลายจังหวัดทำแบรนด์นะครับ ตอนที่ผม ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆตอนปี 2559 ก็ได้รับทราบว่ากาแฟน่านเราเนี่ย ทำ MOU กับ Amazon ที่เขานำกาแฟน่านไปเบลนด์นะครับ เราก็มาคิดว่ากาแฟของเราเนี่ย ส่งได้ไม่ครบ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราทำ MOU กับเขา70 ตัน แต่เราส่งได้ไม่ครบ เพราะว่า พื้นที่การผลิตของเรามีน้อยนะครับ เราเป็นพื้นที่ป่านะครับหลายๆพื้นที่เนี่ย มีพื้นที่เพาะปลูกเรื่องของกาแฟเนี่ยไม่กี่ไร่นะครับ มีแหล่งใหญ่ที่สุดก็คือที่บ้านสันเจริญ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะมาทำกาแฟแล้วส่งให้เขาไปทำ กาแฟเบลนหรือกาแฟ 3 in 1 เนี่ย คิดแล้วเนี่ยว่าพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยน่าจะ มีรายได้ไม่ดีนักนะครับ ประกอบกับ ใน ตลาดกาแฟเนี่ยซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเริ่มทำเยอะ แล้วก็ต้นทุนในการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างถูก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำกาแฟตลาดเดิม เราก็จะเจอคู่แข่ง ที่ ในที่สุดเนี่ยเราอาจจะ ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้สำหรับพี่น้องชาว ไร่กาแฟ ก็เลยคุยกับทีมงานนะครับ ทุกภาคส่วนว่าเราคงต้องทำตลาดบน ทำเป็นกาแฟพิเศษ นะครับ ประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ยก็มี น้องๆหลายท่านนะครับที่ เคยไปทำงานอยู่ที่อื่น แล้วก็เริ่มกลับมาอยู่น่านนะครับ เริ่มมาทำแบรนด์ของตัวเองนะครับ อย่างเช่นกลุ่มกาแฟบ้านมณีพฤกษ์ที่อำเภอทุ่งช้าง นะครับ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ หรือแม้กระทั่ง คุณแอ๋วนะครับที่ ทำกาแฟภูมิใจคอฟฟี่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ เป็นกาแฟที่สามารถวางจำหน่ายใน modern trade ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครหรือห้างต่างๆ ก็เป็นพัฒนาการของกาแฟน่าน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นคงทราบกันดีแล้วว่า ในปีนี้เนี่ยกาแฟน่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นกาแฟที่ต้อนรับผู้นำเอเปกนะครับ รวมถึงใน 2-3 ปีที่ผ่านมาในระยะหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่า เวลาเราเข้าประกวดกาแฟในระดับประเทศเนี่ย กาแฟน่าน ติดรางวัลมาตลอดนะครับ หลายๆกระบวนการผลิตเนี่ย มี 10 รางวัล กาแฟน่าน ติดรางวัลไปสัก5รางวัลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามาทำกาแฟที่เป็นกาแฟตลาดบนกาแฟพิเศษเนี่ย จะทำให้กาแฟน่านเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้ พี่น้องชาวเกษตรกรรวมถึง กลุ่ม ที่อยู่ในเครือข่ายของการทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟเนี่ย ก็มีความเจริญก้าวหน้าไปด้วยนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยก็ต้อง ขอบคุณ นะครับคุณทางมทรนะครับกรุงเทพนะครับที่ได้ เป็นแกนหลักร่วมกับคุณสมชาติเจริญสุวรรณนะครับที่ได้กรุณามาจัด ก็ต้องเรียนว่าหลายๆท่านก็คงสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ผู้จัดการบริษัท Everflex ถึงมาอยากจัดกาแฟที่น่านก็ต้องเรียนว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณสมชาติเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง เป็นเพื่อนนักเรียนมากับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ แล้วเผอิญ ไม่เจอกันมาเกือบ30 ปี มาเจออีกทีครับเขาเป็น เขยน่านครับ นะครับ เป็นเจ้าของ รีสอร์ทชิดชายชลที่ อำเภอเวียงสา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาเจอกันก็ชวนคุยกันว่าเอ๊ะ เขยน่าน น่าจะมาทำอะไรร่วมกันเพื่อพี่น้องชาวน่านก็ถึงเป็นที่มาของงานนี้นะครับ ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรฉุกละหุกไปบ้างนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาพูดคุยและเตรียมการกันในระยะเวลาไม่นานนักนะครับ แต่ก็ เห็นในการจัดงานเห็นถึงความตั้งใจนะครับ ที่ออกมาได้ถึงขนาดนี้ก็เชื่อว่าในครั้งต่อๆไป นะครับ เราก็จะสามารถร่วมกันทำงานแล้วก็จัดงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมทรกรุงเทพนะครับมทรล้านนาน่านที่ได้กรุณามาร่วมนะครับ รวมถึง ภาคราชการนะครับ ภาคเอกชน ทุกองค์กรทุกหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ ที่สำคัญก็คือภาคเอกชนที่ได้มาสนับสนุนการจัดงานจากพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่ได้กรุณามาร่วมงานในจังหวัดน่านในครั้งนี้ ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยก็จะได้จับมือกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อพี่น้องชาวเกษตรกร และที่สำคัญก็คือพัฒนาวงการกาแฟ ทั้งของน่านเองและของ ระดับประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ทราบดี จากคณะกรรมการจัดงานว่าในครั้งนี้เนี่ย ก็ได้ใช้กาแฟน่านนะครับ เป็น วัตถุดิบในการที่ใช้ในการประกวดนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดการแข่งขัน Mighty Mix Bartender and Barista Thailand 2023 ณ บัดนี้นะครับ แล้วก็ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ